สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง หลานชาย มารับจ้างไถนา หยอดข้าวให้ป้าเด้อพี่น้องเด้อ ในราคา หนึ่งพัน บาทเนาะทุกคน เพราะว่าเฮือนเฮา บ่มีผู้ชายอยู่ พ่อกะเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าแล้วพ่อกะไถนาบ่ได้ ทำอิฐเพิ่นว่าสิดำเอาคิดไปคิดมาเพิ่นว่า สิลองหยอดเบิ่งพี่น้องผู้ใดเคยเฮ็ดนาหยอดแหน่ สิงามอยู่บ่หรือจั่งใดคอมเมนต์บอกกันนำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โซนนี้ก็คือร้านเพิ่นไถแล้วเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นสิไถเป็นอัน เป็นงานเป็นงานไปเนาะ หลังจากไถแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาคาดคาดแล้วก็ เพิ่นก็สิหยอดพี่น้อง เพิ่นสิมีเครื่องหยอดของเพิ่นโดยเฉพาะเนาะ บ่แน่ใจว่าเครื่องหยอดนี่เพิ่นซื้อหรือว่าเพิ่นยืมหรือว่าเพิ่นเช่าคนอื่นมาเนาะทุกคนเนาะ มาแล้วสิถามเบิ่ง ประมาณปลายๆเดือนนี้ก็สิได้ ฮอดยามไร่ยามนาแล้วพี่น้องเอ้ย ทุกปีก็ดำเอาพี่น้องเอ้ยปีนี้ พ่อกับแม่เพิ่นว่าอยากลองเปลี่ยน แบบทำนาเบิ่งเนาะ เปลี่ยนแบบหยอดหั้นนะพี่น้องบ่ได้ดำเนาะนาไร่นี่ก็บ่ได้งามดอกพี่น้อง เวลาดำก็ ใส่ข้าวงานพี่น้องเอ้ย ดำก่อนหมู่แต่ว่าได้เกี่ยวนำหลังหมู่เดะ ไร่นี่ก็โอ้ใหญ่เติบพี่น้องประมาณสี่งานเนาะ สี่งานอันนี้เป็นนาไร่ใหญ่ที่สุดหรือว่าเป็นนาไร่อันมูลก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละนาเฮาก็มีอัน สิว่าจั่งใดแหละมูลมูลแบบว่าใหญ่กว่าหมู่หั้นนะก็คือไร่นี่แหละชื่อหนองหัวลิงเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคบัดแลอัน ร้านเพิ่นขาดเพิ่นหยอดได้สิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง อันนี้อยู่บ้านเฮานี่ก็จะจะใช้รถไถนาเดินตามแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อรถไถใหญ่ๆนั่นบ่ทันได้มี พ่อกะเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยไถนาบ่เป็นไถนาบ่ได้ ย้านมันเตอข้างกระไตเพิ่นเนาะก็เลยจำเป็นต้องจ้างเนาะจ้ะพี่น้อง บ่จ้างก็บ่ได้เนาะข้อยก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเป็นผู้หญิงเนาะ แรงบ่ถึงพี่น้องแรงบ่ถึงรถ รถไถในเรือนก็มีอยู่ พี่น้องมึงดูของวางสุกคาต้น โอ้ยโหหลายหน่วยอยู่เด้พี่น้องทั้งเทิงผมก็มีพุ่นนะ เป็นบ่หอยต้นเตนต้นเตนอยู่ โอ้หมานแต่เช้าเลย มะม่วงมะม่วงมะม่วงสุดคาต้นนะคะ มะม่วงสดๆจากธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้ นี่ หน่วยนี่ก็ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ว้าวว้าว สามสิกินพี่น้องพอได้กินอยู่ นี่ อันนี้คือบริการนะคะ หรือว่ารปภเนาะยามบักม่วง มดแดง เป็ดค่อยเองห้าตัว พี่จะกินปิ่งอยู่เดียวนี้นะ ปิ่งก็สิมันเนาะ สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายสามโมงนะทุกคน ยังบ่ทันละแล้วอยู่เด้อพี่น้อง งานหยอดข้าวเฮาเนาะ ยังไม่เสร็จนะคะ มื้อเช้านี้ลงลงไถนะพี่น้อง ประมาณเกือบแปดโมง ตอนนี้บ่ายสองบ่ายสองครึ่งเด้อทุกคนเด้อเว้าผิดบ่ายสามบ่ก็เว้าจริงๆนะ ตอนนี้ก็บ่ายสองเด้อพี่น้องเด้อบ่ายสอง สองใกล้สิครึ่งแล้วเนาะ หลังจากไถแล้วเนาะพี่น้องเนาะไถแล้วก็น่าจะ บ่ได้คาดที่บอกเพียงข้อยก็คาเอาหลานพี่น้องกวยอูหลานอยู่เทิงพู้นลงมาอีกทีก็เห็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายสองโมงเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องงานหยอดข้าวเฮาเนาะ ยังไม่เสร็จนะคะ มื้อเช้านี้ร้านเพิ่นนั่น ออกมาไถนี่ประมาณโมงแปดโมงเช้านี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงปลายๆแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันละเสร็จอยู่นะคะ ยังหยอดอยู่พี่น้องเห็นบ่หลังจากเพิ่น ไถแล้วเนาะพี่น้องเนาะไถแล้วแล้วก็คาด คาดแล้วก็ทำพิธีหยอดเนาะทุกคนเนาะผู้เครื่องหยอดเพิ่นก็สิเป็นแบบนั้นนะพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างลงไปใกล้ๆเนาะ ให้นี่ก็โอ้ใหญ่เติบได้พี่น้อง มูลแม่เนาะหน้าให้ใหญ่ที่สุด บ่ฮู้ว่าลูกสาวคนใดสิได้เด้อมีลูกสาวสามคนแม่ทองสาสิให้ไผเด้ให้หน้าให้นี่เนาะ อืมโอเค สี่งานบ่ได้พี่น้องแต่ว่าเป็นสี่งานน่ะงานบ่ใหญ่ดอก งานน้อยๆ นี่คือตัวป่วนนะคะท่านผู้ชม ตัวป่วนนะคะ จำเป็นต้องเอาให้เอื้อยพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะช่วงนี้ก็โอ้ ไปไสก็เอาลูก ไปไสก็เอาหลานไปนำหั้นแหละพี่น้องซอยแม่เลี้ยงเนาะ ทางซอยเอื้อยเพิ่นนำเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยหาเงินพี่น้อง มาแต่ข้าวหยอดเป็ดก็ลงเลยพู้เมื่อกี้นี่นะฝนตกพี่น้องตกสองเทื่อแล้วตกแล้วก็หยุดเนาะแล้วก็แดดออก เด็กเครื่องหยอดเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเครื่องหยอดเขานะ ใส่ส่งขาสั้นอีก แบบนี้เลยพี่น้อง หยอดเนาะ หาเบิ่งแล้วพี่น้องว่าผลออกมาสิงามหรือบ่ มันแหละอีกเดือนหนึ่งพุ่นแหละ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่งานนี่เนาะ หยอดมาแต่ทางพู้น คันว่าฝนบ่ตกก็แดดได้พี่น้อง แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ ดีแต่มีลมเย็นๆเนาะ ร้านคนนี้ครับ ขยันนะพี่น้องในหน้าเพิ่นก็อยู่ข้างๆนี่แหละ เป็นลูกของน้าบ่าวเนาะน้องแม่ หน้าเพิ่นน่ะหยอดแล้วเด้อเด้ อ่ะได้ถ่ายให้เบิ่ง ดิอันนี้หน้าเพิ่นหยอดหน้าเพิ่นหยอดสามไร่พี่น้องใหญ่ๆนะทั้งผุนนำเนาะ เพิ่นหยอดแล้วเมื่อวานนี้ แม่ก็เลยอยากหยอดน้ำแม่ก็เลยจ้างร้านมาเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง อันนี้ร้าน อันนี้หน้าร้านเนาะทุกคนหรือว่าหน้าน้าบ่าว ขยันได้พี่น้องเอ้ยร้านคนนี้ เพิ่นได้ลูกได้เมียแล้วมีลูกแล้วได้มีลูกน้อยช่วงนี้ก็เป็นพ่อลูกอ่อนเนาะ เป็นคนดีได้พี่น้องเหล้าเบียร์บ่กินหาเงินให้ลูกให้เมียอย่างเดียวร้านคนนี้นะ ขยันอดทนเนาะจ้า นักเอาเว้าสู้เด้ พี่น้องว่าจั่งใดจ้างในราคา หนึ่งพัน บาท <laughs> พอจ้างอยู่บ่ถูกหรือแพงคอมเมนต์บอกกันนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นเงินลาวก็หกแสน หกแสนหกสิบพันกีบเนาะจ้า เพิ่นลงตั้งแต่เที่ยงพู้นแหละพี่น้อง เห็นพากินข้าวสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็ลงเลย ไถแล้วก็ คาดแล้วก็หยอดเลยได้พี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเนาะถ้าเบิ่งผล รถไถก็สู้ชีวิตแรงอีหลี ข้าวเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้เพิ่นสิเติมข้าว เทข้าวใส่ในนี้เนาะ โอ้ เติมข้าวพี่น้องบัดนี้ ขอความในการใส่อุปกรณ์ทุกครั้งใส่งาน สอง ไม่นำอุปกรณ์ไปใช้งานผิดประเภท ทำความสะอาดทุกครั้ง เมื่อใช้งานเสร็จ โอ้ของจากประเทศไทยบ่ได้นี่พี่น้องตาย่านแน่เลยเนาะ เฮ้ยย่าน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  น่าจะเป็นทอแบบทอนี่เนาะพี่น้องเนาะลงเห็นบ่มีสามทอ เขาเบิดก็มาเติมเขาจั่งซี้แบบนี้เนาะ สุดท้ายก็บ่มีปิดอีก จน เพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นพักกินมะม่วงแล้วก็เติมข้าวเลยเนาะ อืม ให้แล้วเด้อนี่เงินค่าจ้างพี่น้องโอ้หาเงินมื้อหนึ่งได้พันบาทพู้นน่ะ คือเก่งแท้หำ เงินเงินใดเอาไปเฮ็ดหยังน่ะ
อืม ซื้อกินเลย
ซื้อหยัง ซื้อนมให้ลูกว่านี่ล่ะวะ
เออซื้อนมให้ลูกใช่ไหม
เมื่อยอยู่บ่
ฮะ
เมื่อยอยู่บ่
โอ้เป็นไงเห็นปะ
เมื่อยได้พี่น้องเอ้ยเห็นปะ ให้แล้วเนาะหนึ่งพันบาทค่าจ้างหยอดข้าวพี่น้องเอ้ย สิถามรถไถเพิ่นนะ <laughs> จักปีนะฮัม รถไถนี่ เครื่องจักรนี่ ฮอดบ่สิบปีแม่
พอปีละ
ยี่สิบปี เว้าดีบ่
แดงหึงแต่เอ้ยเบอร์
ตั้งแต่เฮ็ดนาโคกมันแม่นรู้จักอันนั้นรถไถนั่นน่ะบ่แม่ ป๊า โคกนี่เป็นมันซื้อใหม่บ่ฮัมสยามคูโบต้า โคกนี่เป็นซื้อใหม่ เครื่องจักรนี่เช่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะรู้สึกว่าแต่ยังน้อยโอ้โอ้โอ้ คือหายแท้บ่ อันนี้ เป็นบอนที่ใส่ข้าวนะพี่น้องเวลาหยอดนะ อันนี้เครื่องอัน ของของเธอเองหรือว่าเช่ามา
คนนี้เพื่อนเอง
เออของในเพิ่นซื้อของเพิ่นเองพี่น้อง ซื้อหลายปานใดฮัม
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง โอ้ซื้อในราคาหมื่นหนึ่งหลายปีแล้วบ่
อืม
ซื้อหลายปีบ่แห้งเนาะ
มันสิบปีแล้ว
เครื่องหยอดนี่แหละ โอ้ ซื้อในราคาหมื่นหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้อง ใช้งานมาบ่ต่ำในสิบปีเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาหันกำลังใส่หน้าหยอดเนาะแม่เนาะบ่เคยเฮ็ดหน้าหยอดเนาะ เป็นไดคืออยากเฮ็ดหน้าหยอดปีน่ะ ระวังหัว
ถ้าผลบ่ดีเลยเฮ็ดไปเนี่ย
ผ่าพ้นบ่ดีได้เฮ็ดไปแล้วว่าพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เวลานั้นน่ะนี่เขามันก็จะลงให้เสหามามันลงให้เส บ่ มันลงให้เสแหละ
เออลงในหล่องหน่อย
เสอันนี้นะ เออนี่พี่น้องมันลงอันนี้นี่ นี่มันลงอันนี้นี่พี่น้องเออ
มันก็ต้องบนแป้งแป้งอันดับ
ลงมาลงมาลงมานี่เครื่องหยอดเขาเล็ก ทั้งคู อันนี้ก็น่าสิเป็นของมาแต่เมืองไทยแล้วก็จะเขียนภาษาไทยเนาะ ซื้ออยู่ไทยซื้ออยู่ลาวแหละ
ซื้อแล้ว
ซื้ออยู่ลาวแต่ว่าเป็นของไทยพี่น้องของนำเขาเนาะเดี๋ยวก็ลงนี้เนาะ
โอ้ยไทยอันสิบ่ฮอดพุ่นเนาะอืม
เออมันอยู่ไทยบ่หอนมือเนาะ
อืม
น้องมา
เพื่อเขานำเขามามาตกประเทศลาว
คักคักอยู่ได้พี่น้องโอ้ยบ่แพ้จักเทื่อบ่นี่ซื้อมาสิบปีนี่ บ่ได้แป้งบ่
บ่
บ่ได้แป้งนะพี่น้องเห็นบ่ ซื้อมาสิบปีบ่ได้แป้งใช้งานได้ตลอดเพิ่นรับจ้างหยอดข้าวได้พี่น้องช่วงนี้ก็ว่างอยู่แล้วอะหาเงินซื้อนมให้ลูก ไฮ่นาของเฮาไฮ่นี่คือ เป็นเงินลาวก็หกแสน หกสิบเป็นเงินไทยก็หนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเนาะรอดูผลประมาณจัก สามอาทิตย์ได้บ่ฮัม
เออประมาณนั้น
ประมาณสามอาทิตย์ได้พี่น้องจังสิมาเบิ่งเนาะ ว่ามันขึ้นบ่มันทีมันห่างแบบใดอิหยังประมาณนี้นะ โอเคทุกคนประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง แม่จ้างหลานหยอดข้าวให้ ครั้งแรก ในชีวิตของคุณแม่ก็ว่าได้บ่จัก บ่เคยเห็นหน้าหยอดบ่แม่ <laughs> บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮาก็เฮ็ดแต่นี้แหละแล้วว่ะ อันผู้ไถนานี่ก็เมื่อยได้พี่น้องเอ้ยบุกตั้งแต่เช้าๆผมบางนู่นบ่ได้พัก ตอนเที่ยงก็บ่ได้พักแล้วพักน้อยเดียวนึงนะ กินข้าวแล้วก็บุกต่อเลยแล้วแล้วตอนนี้ก็ สามโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย นี่
ถ้ามาแต่เช้ามันก็เรียกแต่เช้านี่
เออคันมาแต่หกโมงแห้งบ่ฮ้อนนะคะเอ้ย
ข่าวเดียวขึ้นมาแต่เช้า
อืม เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็สามอาทิตย์เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตรวจตาเบิ่งเนาะ